สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องพัฒนาการสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ภายหลังสิ้นสุดสมัยธนบุรี รัชกาลที่ 1 ทรงสถาปนาราชวงศ์จักรี และกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีจนถึงปัจจุบัน ไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ได้มีพัฒนาการในด้านการเมืองการปกครอง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ รวมทั้งภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทย ทำให้ประเทศชาติสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมีอิสระค่ะ หัวข้อมีดังนี้นะคะ 1. การเมืองการปกครอง จะพูดเกี่ยวกับการบริหารแผ่นดินในเขตราชธานีต่างๆ หรือการบริหารในส่วนหัวเมืองและท้องที่ 2. ด้านเศรษฐกิจจะพูดถึงเรื่องผลิตสินค้าเพื่อบริโภคในครัวเรือน ในการจ่ายเบี้ยหวัด หรือการทำสนธิสัญญากับอังกฤษหรือสหรัฐ 3. ด้านสังคม จะพูดเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่สามารถให้ราษฎรใกล้ชิดกษัตริย์มากขึ้น และได้ประกาศเลิกทาส และเพิ่มการศึกษาเข้ามา 4. ด้านความสัมพันธ์กับต่างประเทศ จะพูดเกี่ยวกับผู้นำไทยที่บริหารได้ดี สามารถรักษาเอกราชไว้ได้ และพัฒนาการด้านการทูต การทำสนธิสัญญา และความสัมพันธ์กับต่างประเทศ
หัวข้อที่ 1 พัฒนาการด้านการเมืองปกครอง แบ่งได้เป็น 3 หัวข้อคือ 1. การบริหารราชการแผ่นดินในเขตราชธานี 2. การบริหารราชการแผ่นดินในส่วนหัวเมือง 3. การบริหารราชการแผ่นดินในส่วนท้องที่ 1. การบริหารแผ่นดินในเขตราชธานี มีหน่วยราชการที่ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน ภายใต้การบังคับบัญชาของอัครมหาเสนาบดี และเสนาบดีในสองกรมและสี่กรมตามลำดับ 1. กรมมหาดไทย มีอัครมหาเสนาบดีตำแหน่งสมุหนายก เป็นผู้บังคับบัญชาดูแลทหารพลเรือนฝ่ายเหนือ 2. กรมกลาโหม มีอัครมหาเสนาบดีตำแหน่งสมุหนายกพระกลาโหม เป็นผู้บังคับบัญชาดูแลทหารพลเรือนฝ่ายใต้ 3. กรมเมือง มีเสนาบดีเป็นผู้มีหน้าที่ดูแลรักษาความสงบ ตัดสินคดีต่างๆ ในราชธานี 4. กรมวัง มีเสนาบดีเป็นผู้มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับพระราชมณเฑียร ตัดสินคดีในเขตราชวัง 5. กรมท่า มีเสนาบดีเป็นผู้มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับเงินรายรับรายจ่ายของแผ่นดิน ดูแลบังคับบัญชาหัวเมืองชายทะเลฝั่งตะวันออกและพลเรือน 6. กรมนา มีเสนาบดีเป็นผู้ดูแลรักษานา เก็บหางข้าว ค่านาจากราษฎรและพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องนา 2. การบริหารราชการแผ่นดินในส่วนหัวเมือง บริเวณหัวเมือง อยู่ภายใต้การดูแลรับผิดชอบของสมุหนายกสมภารกลาโหม และเสนาบดีกรมทาสแบ่งออกได้ดังนี้ 1. หัวเมืองชั้นใน อยู่ไม่ห่างราชธานี มีฐานะเป็นหัวเมือง จัตวาขุนนางที่ส่งไปรับผิดชอบราชธานี เรียกว่า ผู้รั้ง 2. หัวเมืองชั้นนอก เป็นหัวเมืองที่อยู่ไกลราชธานี แบ่งออกเป็นหัวเมืองเอก โท และตรี 3. หัวเมืองประเทศราช เป็นหัวเมืองต่างชาติ อยู่ตามแนวชายแดน ต้องถวายต้นไม้เงิน ต้นไม้ทอง และเครื่องหมายราชบรรณาการต่อกษัตริย์ 3 ปีต่อครั้ง เมื่อเกิดศึกต้องส่งทหารขุนนางเข้ามา 3. การบริหารราชการแผ่นดินส่วนท้องที่ ประกอบด้วยหมู่บ้าน หรือหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเจ้าเมืองแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าหลายหมู่บ้านรวมกันเป็นตำบล แต่ละตำบลจะมีกำนัน ซึ่งเจ้าเมืองแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าหลายตำบลรวมกันเป็นแขวง แขวงเป็นหัวหน้าฝ่ายแขวงรวมกันเป็นเมือง มีเจ้าเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ต่อมาให้รวมกฎหมาย ตรวจชำระให้ถูกต้องยุติธรรม และทรงตรวจแก้ไขพระองค์เองแล้ว เขียนเป็นฉบับใหม่สามฉบับ ประทับตราราชสีห์ คชสีห์ และบัวแก้ว และรวบรวมเก็บรักษาไว้สามแห่ง คือที่หอหลวง ห้องเครื่อง และสาสน์หลวง ต่อมาเรียกว่า กฎหมายตราสามดวง
ด้านเศรษฐกิจ ในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ เศรษฐกิจไทยเน้นการเกษตรเป็นหลัก โดยเฉพาะการทำนาข้าว ขณะเดียวกันการค้าขายภายในประเทศและต่างประเทศก็เริ่มขยายตัว รัฐบาลส่งเสริมการทำสวนยางและการทำเหมืองแร่ การค้ากับประเทศต่างๆ เช่น จีน และยุโรป เริ่มมีบทบาทสำคัญ ขณะเดียวกันมีการสร้างระบบภาษีใหม่เพื่อสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจ รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 4 ก่อนเกิดสนธิสัญญาเบาว์ริง สภาพเศรษฐกิจของไทยมีลักษณะเป็นเศรษฐกิจแบบยังชีพ เป็นการผลิตเพื่อการบริโภคภายในครัวเรือน และนาไปแลกเปลี่ยนกับสินค้าอื่น ๆ ภายในท้องถิ่น ในส่วนรายได้ของหลวงได้มาจากภาษีประเภทต่าง ๆ เป็นหลัก ด้านสังคม สภาพสังคมไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีลักษณะโครงสร้างไม่แตกต่างจากสมัยอยุธยาและธนบุรี ลักษณะสังคมไทยสมัยนี้มีการแบ่งชนชั้น ถึงแม้จะไม่มีการแบ่งวรรณะอย่างอินเดีย แต่ฐานะความเป็นอยู่ของผู้คนก็แตกต่างกัน แบ่งเป็นสี่ชนชั้น 1. เจ้านาย ได้แก่ พระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ กษัตริย์ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นมีลักษณะเป็นทั้งเทวราชาและธรรมราชา 2. ขุนนางและข้าราชการ 3. ไพร่ เป็นชนชั้นสูงใหญ่ของประเทศ ประกอบอาชีพเกษตรเป็นหลัก แบ่งเป็นไพร่หลวงและไพร่สม 4. ทาส ชนชั้นต่ำสุดในสังคมไทย ไม่มีอิสระในการดำเนินชีวิต ชีวิตขึ้นอยู่กับนายทาส แบ่งเป็น 1. ทาสเชลย ทาสในเรือนเบี้ย 2. ทาสสินไถ่ ทาสได้มาแต่บิดามารดา ทาสที่เลี้ยงไว้เมื่อเกิดทุพภิกขภัย ทาสที่ช่วยมาจากการทัณฑ์โทษ รัชกาลที่ 4 ทรงลงนามในสนธิสัญญาเบาว์ริง เปิดการค้ากับชาติตะวันตก ทำให้เศรษฐกิจไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ นำความรู้ด้านดาราศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และการแพทย์เข้ามา เช่น การคำนวณสุริยุปราคาได้อย่างแม่นยำ ได้สร้างถนนราชดำเนินสายแรก การนำเรือกลไฟมาใช้ในแม่น้ำเจ้าพระยา ได้ริเริ่มการพัฒนากิจการไปรษณีย์และการสื่อสาร รัชกาลที่ 5 ทรงประกาศเลิกทาสโดยไม่เกิดความขัดแย้ง ส่งผลให้สังคมไทยพัฒนาอย่างสงบ สร้างทางรถไฟ ไฟฟ้า ประปา และไปรษณีย์ รวมถึงการจัดตั้งโรงเรียนหลวงแห่งแรก คือโรงเรียนวัดหลวง ปัจจุบันคือโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและโรงพยาบาล ทางรถไฟสายแรก กรุงเทพสู่นครราชสีมา รัชกาลที่ 6 ทรงก่อตั้งลูกเสือไทย เป็นประเทศแรกในเอเชีย เพื่อส่งเสริมวินัยความเสียสละและความจงรักภักดี ก่อตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย และสร้างทางรถไฟ ธนาคารแห่งแรกของไทยคือ ธนาคารออมสิน และการแบ่งกระทรวง กรม และการจัดตั้งกองทัพบก ความสัมพันธ์กับต่างประเทศ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น และสร้างความสัมพันธ์กับระหว่างประเทศของไทย มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ คือสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และรักษาความมั่นคงและปลอดภัยของราชอาณาจักร แต่ในขณะเดียวกันเพื่อรักษาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจด้วย แบ่งได้ 3 ลักษณะ 1. ลักษณะความสัมพันธ์กับรัฐเพื่อนบ้าน รัฐที่ตั้งติดอยู่กับดินแดนราชอาณาจักรของไทย ประกอบด้วย พม่า ล้านช้าง เขมร ญวน และมลายู แตกต่างกันไปตามสถานการณ์ กรณีพม่าได้ยกทัพเข้าในเขตไทยเกิดสงครามเก้าทัพ กรณีญวนได้พิพาทกับไทยเกี่ยวกับเขมร ในรัชกาลที่ 3 ไทยได้เจรจากับญวน เพื่อจะได้ไม่ต้องขัดแย้งผลประโยชน์ต่อกัน ญวนใช้อำนาจเหนือไทย ไทยจึงเจรจาพร้อมกับทำสงคราม 2. ลักษณะความสัมพันธ์กับจีน ไทยสร้างความสัมพันธ์กับจีน เพื่อผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ เรียกว่าการค้าแบบรัฐบรรณาการ โดยแต่งตั้งทูตพร้อมนำเครื่องบรรณาการไปถวายจักรพรรดิจีน ไทยได้สร้างความสัมพันธ์กับจีน เพื่อต้องการผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจเท่านั้น มิได้คิดว่าไทยต้องยอมอ่อนน้อมต่อจีนแต่อย่างใด 3. ลักษณะความสัมพันธ์กับประเทศตะวันตก 3. ลักษณะความสัมพันธ์กับประเทศตะวันตก ไทยมีการติดต่อทางการทูตกับประเทศตะวันตกได้แก่ โปรตุเกส อังกฤษ และสหรัฐอเมริกา โดยเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเป็นหลัก ไทยยินดีให้โปรตุเกสและอังกฤษ และสหรัฐอเมริกา ส่งพ่อค้าเข้ามาค้าขายกับไทย แต่ถ้าใช่อื่นๆ ต้องทำสัญญาผูกมัด ในรัชกาลที่ 2 อังกฤษส่งจอห์น ครอว์เฟิร์ด แต่ก็ทำสัญญาไม่สำเร็จ ในรัชกาลที่ 3 อังกฤษส่งร้อยเอกเฮนรี่ เบอร์นีเข้ามาทำสนธิสัญญาเบอร์นีได้สำเร็จ สหรัฐได้ส่งเอ็ดมันด์ โรเบิร์ต มีข้อตกลงเช่นเดียวกับอังกฤษ เพื่อรักษาผลประโยชน์ด้านเศรษฐกิจ